สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เขาได้เรียนรู้อะไรจากการเสียคุณไป ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ มาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะ Nine of Air นะคะ ใบแรก Strength ใบที่สองนะคะ ใบที่สาม The Hierophant ตามด้วย Page of Earth สุดท้ายเป็น Ace of Air นะคะ แอบดูใบล่างหน่อย Temperance โอเคเขาได้เรียนรู้อะไรจากการที่เสียคุณไปเนาะ พี่ไพ่มีพลังงานของความคิดถึงเยอะมากๆเลยนะคะ ความคิดถึงเนี่ย บางทีคนบางคนเนี่ย อยู่ด้วยกันก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่าใช่ไหม หรือว่าไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่ แต่พอ พอมันไม่อยู่จริงๆอะ อะไรที่เคยคิดว่ามันจะมีแล้วมันไม่มีเนี่ย ใจหายเนาะ ดูเขาใจหายนะคะ ดูเขาคิดถึงเรื่องราววันเวลาเก่าๆ แล้วก็แอบ <laughs> แอบรู้สึกว่าคุณเหมือนคุณไปมีชีวิตที่ดี คุณไปมีอิสระ แต่ตัวเขายังยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ในโลกใบเดิม ดีไม่ดีเขากลับไปสู่โลกใบเก่าของเขาละโลกที่มันไม่ค่อยได้สวยงาม มันไม่ได้สดใส มันไม่ได้มีชีวิตชีวา มันได้มี มันไม่ได้มีความหมายเหมือนตอนที่คุณอยู่อะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะ เขาอาจจะคิดว่า เออ ก็อยู่คนเดียวก็ไม่ได้รู้สึกอะไร มีใครหรือไม่มีใครเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกถึงความแตกต่างมากมายนัก คนคนนี้แล้วเนี่ยก่อนหน้านี้เหมือนเป็นคนที่อยู่เองได้นะ เป็นคนที่อยู่เองได้ ไม่ได้ ไม่ได้โหยหาความรักอะไร จนกระทั่งเขามาเจอกับคุณเนี่ย คุณเปลี่ยนความหมายในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความสัมพันธ์ให้กับตัวเขาไปมากเลย ดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยได้มีใครที่อยู่กับเขาได้นานสักเท่าไหร่อาจจะมีอะไรบางอย่างที่เป็นอีโก้หรือว่าเขามีพลังงานอะไรบางอย่างในการ เหมือนแบบไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของความรักอะลึกๆแล้วอะ พอเขาไม่เชื่อในเรื่องของความรักเนี่ย โลกจักรวาลก็จะสะท้อนพลังงานแบบนั้นกลับไปมันจะมีเหตุให้ ให้สิ่งที่เขาเชื่อเป็นจริงเสมอ ต่อให้เขาพบเจอคนที่ดีแค่ไหน เขาก็จะไม่สามารถรักษาคนคนนั้นเอาไว้ได้ มันจะต้องเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างเขาจะต้องทำตัวงี่เง่าเขาจะต้องงอแง เขาจะต้องเห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิด มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเพื่อที่ สิ่งเหล่านั้นน่ะมันจะกลับไปยืนยันความเชื่อของเขาว่านี่ไงก็ไม่เชื่อในความรักไม่ใช่หรอมันก็จะจบ แบบเดิมเสมอจบจบลงเอยด้วยความเสียใจ เหมือนเขาอะมองกลับไปที่คุณอะแล้วก็รู้สึกว่า ความรักครั้งนี้หรือว่าสิ่งที่เขาได้จากคุณเนี่ยมันไม่เหมือนจากที่ เขาได้จากคนอื่นๆเลยนะ เหมือนกำลัง เหมือนกำลังรู้สึกเสียดายก็ได้เสียใจก็ได้ที่ เฮ้ยมัน เขาเขาคิดว่าเขาได้ของดีแล้วนะซึ่งคุณก็เป็นของดีจริงๆเป็นคนดีเป็นความรักที่ดีที่เข้ามาในชีวิตของเขาอะ แต่ แต่ทำไมเขาดูแลมันไม่ได้ทำไมเขารักษามันไม่ได้เริ่มเกิดอาการเอะใจขึ้นมานิดๆทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่ค่อยแคร์นะ ใครจะมาใครจะไปเขาจะเลิกกับใครเดี๋ยวเขาก็หาใหม่ได้เขาก็คิดแบบเนี้ย แต่น้อยคนมากเลยหรือแทบจะไม่มีหรือคุณน่าจะเป็นคนเดียวด้วยซ้ำที่ เข้ามา หาเขาโดยที่ ไม่ได้หวังอะไรอ่ะคุณเป็นคนที่ให้ให้มากเกินไปด้วยซ้ำ ให้จน ให้จนเขาไม่เห็นค่าให้จนเขา ไม่รู้สึกว่ามันมีความหมายอ่ะชิน รู้สึกดีรู้สึกว่าเออเขาก็ควรจะได้รับแบบเนี้ยแต่ลืมไปว่าในทางกลับกันอะ ในความรักความสัมพันธ์อะ มันต้องมีทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับเขาจะรับอย่างเดียวไม่ได้มันเห็นแก่ตัวมากเกินไป ถามว่าลึกๆแล้วเขาก็คิดว่าเขาพยายามให้แล้วนะ แต่ไอ้ที่เขาให้มันห่างไกลแบบ หลายล้านปีแสงเหลือเกินกับสิ่งที่ที่ที่คุณได้ทำ วันเนี้ย วันที่เขาอยู่คนเดียวนั่งในห้องเงียบๆคนเดียวเขาหันไปมองทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะรู้เลยว่า คุณให้เขาหรือคุณทำให้กับเขาอะมากกว่าที่ใครหลายคน เคยได้ทำ คุณได้ทิ้งร่องรอยทุกสิ่งทุกอย่างอะ คุณน่าจะเป็นคนที่ทำให้เขาทุกอย่างอะ ดูแลความเป็นอยู่ ทำความสะอาดห้องให้ ทำอาหาร ดูแลอาหารการกินเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ ห่วงเรื่องการเงินช่วยกันวางแผน คุณทำให้เขาหมดนะ ทำให้ด้วยใจด้วย ทำให้ด้วยความตั้งใจจริงๆ แต่วันนั้นน่ะ จะด้วยอะไรก็ไม่รู้ จะเป็นอีโก้อะไรสักอย่าง เขาไม่เห็นจริงๆ หรือจะด้วยบุญบารมีที่คุณมีสูงกว่า ยังไงก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ เวรกรรมหรือข้อสัญญาผูกมัดบางอย่างทำให้มาเจอกัน แต่ถ้าเขาไม่รักษาบุญไว้อะ คลื่นพลังงานของใครมีมากกว่า มันก็จะต้องถูกดีดออกไป มันก็จะแมทช์กันไม่ได้ละ คลื่นความถี่ไม่ตรงกัน เขามานั่งคิดถึงคุณวันเนี้ย คิดถึงเรื่องราวดีๆมากมายเลยนะ ในขณะที่กลับกันนะ ตัวคุณน่าจะผ่านความเจ็บปวดมามากมาย เจ็บจนไม่ได้รู้สึกว่าจำเป็นต้องคิดถึงอะไรคนคนนี้เลยอะ เพราะคุณทำหมดแม็กละ ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คนคนหนึ่งแฟนคนหนึ่งควรทำในความสัมพันธ์นั้นๆได้อะ ทำให้หมดแล้ว ถ้าเป็นเจ้านายก็คือดีลงานเป็นพนักงานที่ดี ถ้าเป็นลูกเนาะ ก็คือทำหน้าที่ของตัวเองหมดแม็กหมดความสามารถแล้ว ทำจนไม่ไม่รู้สึกเสียใจถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกต่อไป ให้หมดแล้วจริงๆ ให้ให้จนไม่เหลืออะไรจะให้อีกต่อไป ฉะนั้นการเดินออกมาของคุณมันจึงเป็นลักษณะของการปลดปล่อยเนาะ สบายใจ หลุดสักทีอะ หลุดพ้นจากคนคนนี้สักทีในขณะที่เขาแบบ ยังไงเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต ทั้งๆที่ตอนแรกอาจจะแบบอยากไปก็ไปเลยอะไรอย่างนี้ ปีกล้าขาแข็งนักก็ไป แล้วคุณก็ปีกล้าขาแข็งจริงๆ แข็งแรงมาก แข็งแรงมากกว่าที่เขาคิดว่าเขารู้จักซะอีก ที่คิดว่ารู้จักคุณดีแล้วอ่ะ เขาแทบจะไม่รู้จักคุณเลยด้วยซ้ำ พอเขาเอาแต่มองด้วยความอีโก้หรืออะไรในใจเขาก็ไม่รู้อะ ความที่เขาไม่ค่อยชื่นชมเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตัวเองมี มันทำให้สิ่งที่ดีๆที่เขาได้หรือมีมันค่อยๆหายไป ในขณะที่ก่อนหน้านี้เขาอาจจะโทษคุณเนาะ คุณทำให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ แต่พอเขามีเวลาทบทวนดีๆ เขาจะรู้ว่าต้นเหตุจริงๆมาจากใคร ไม่มีใครวิ่งหนีจากสิ่งดีๆที่ตัวเองมีอยู่หรอก ถ้ามันเป็นของดีอ่ะ มันจะต้องมีคนวิ่งใส่วิ่งเข้าหาใช่ไหม เราคิดว่าเขาก็จะค่อยๆรู้ตัวเองอะนะ ว่าตัวเองทำผิดพลาดอะไรบ้าง แม้ว่าไม่อยากจะรับรู้รับฟังสักเท่าไหร่หรอก แต่ ระยะเวลาก็ได้พิสูจน์แล้วว่าใครเป็นใครกันแน่ ทำไมชีวิตของคุณเวลาอยู่กับเขาอ่ะ มันได้แค่นี้ แต่พอหลุดออกจากคุณไปจากเขาไปปุ๊บเนี่ย โอ้โห แสงสว่าง ระยิบระยับ มีแต่คน อยากร่วมงานด้วย มีแต่คนอยากได้ มีแต่คนต้องการ เขาน่าจะ เขาน่าจะคิดได้นะ ว่าทำไม ในขณะที่เขากลับไปเดียวดายเช่นเดิม แต่คุณเนี่ย ไปอยู่ในที่ที่สว่างขึ้น มีคนเห็นคุณค่าคุณมากขึ้น มีคนดูแลคุณดีขึ้น แต่ตัวเขานี่แหละ เหมือนกลับไปรับเวรกรรมของตัวเองที่ตัวเองได้ทำไว้อะ ที่เคยกดขี่ข่มเหง ทำลายน้ำใจคุณ ไม่เห็นคุณค่า ไม่ให้ความหมาย ไม่ได้ดูแลรักษาสิ่งที่ดี อย่างที่มันควรจะเป็น เขาก็จะต้องสูญเสียมันไป ไม่ว่าเขาจะ ไม่อยากยอมรับเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันก็เกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าหนึ่งในนั้นน่ะ เขาต้องทำอะไรบางอย่างอะ ที่ ทำให้สูญเสียคุณไป ทำให้คุณกับเขาหลุดออกจากกัน มันเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องกลับไปทบทวนนั่นแหละว่า ท้ายที่สุดเขา เขาจะยังเลือกใช้ชีวิตแบบนี้หรือเปล่า อีโก้ในตัวเขาอะมันจะยังคง ทรงพลังจนกระทั่งทำให้เขาไม่เห็น ไม่เห็นว่าตัวเองผิดไหม คือถ้าเขาเป็นคนดื้ออะ เขาก็จะเจอแพทเทิร์นเดิมๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ถ้าเขาเลือกที่จะเป็นคนเช่นนั้นนะ ถ้าเขาเลือกที่ว่าทำไมอ่ะ ก็จะเป็นคนนิสัยไม่ดี แต่อยากได้ความรักดีๆ มันก็ผิดธรรมชาตินะ คนดีๆมันก็ต้องคู่ควรกับคนที่ดีใช่ไหม ส่วนเขาอะเวรกรรมวิธีที่เขาใช้ชีวิตอะปฏิบัติกับคนอื่นเช่นไร เขาก็จะได้รับในสิ่งที่เป็นเลเวลใกล้เคียงกันแบบเดียวกันดึงดูดเข้ามาหากัน เป็นไปไม่ได้เลยที่ เขาจะสามารถ รักษาของดีเอาไว้ได้ ถ้าจิตใจเขาตกต่ำหรือว่าพลังงานไม่เท่ากันกับคุณ แต่ส่วนที่เขาจะยอมรับไหมเนี่ย เป็นอีกเรื่องนึง ลึกๆแล้วจริงๆเขามีความดีอยู่ในใจอยู่เหมือนกันนะ แต่อีโก้เยอะเหลือเกิน อีกอันนึงอะเราคิดว่าถ้าเขาจะได้เรียนรู้อะไรอีกสักอย่างหนึ่งนะ น่าจะเป็นเรื่องของ ความเปลี่ยนแปลงที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกระยะเวลา เขาเคยคิดว่าเขามีอิทธิพลเหนือคุณทุกอย่าง สามารถควบคุมคุณได้จัดการคุณได้หรือว่า ยังไงซะเนี่ย ถ้ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ตัวเขาน่าจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว แต่กลับกลายเป็นว่าคุณน่ะปรับตัวได้เร็วมากกว่าเขาอีก คุณไปได้ คือออกจากกันปุ๊บเนี่ย เลิกกัน หรือว่ามีอะไรที่แยกจากกันน่ะ คุณออกไปแล้วคุณเติบโตเลยนะ ในขณะที่เขาอ่ะเหมือนแบบ สะเทือนอ่ะ สะเทือนใจ สะเทือนใจจาก อาการหุนหันพลันแล่นของตัวเอง ในการกระทำของตัวเอง เหมือนช็อกอะ ช็อกที่ว่า คิดว่า เขาน่าจะเป็นคนที่ควบคุมสถานการณ์ได้ แต่กลับกลายเป็นตัวคุณต่างหากที่ ควบคุมสถานการณ์นี้ เขาคิดว่าเขาเดินเกมได้เร็วกว่า ฉลาดกว่า มีความสามารถมากกว่า มีศักยภาพมากกว่า เขามองคุณว่า เขาจำกัดอิสรภาพของคุณไว้ได้ จะด้วยวิธีการใดก็ตามนะ แต่หารู้ไหมว่า พอคุณหลุดออกจากเขาไปเนี่ย ศักยภาพตัวตนของคุณจริงๆแล้วอะ มัน มันมีเยอะมากเลย มันมีเยอะชนิดที่ว่า คุณสามารถทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีเขาเลย แล้วก็มีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนคุณมากมายอย่างที่เขาเองก็ตกใจ คือ เหมือนเขา เขาพยายามคิดว่าเขาควบคุมเกมนี้ได้ แต่เอาที่จริงแล้วอะมัน ไม่ ไม่มีใครคุมเกมได้หรอก แต่ตัวคุณน่ะน่าจะมีบุญบารมีสะสมมากกว่าเขา ทำให้ เกิดเหตุการณ์อะไรก็ตามจะ ฉับพลันปุบปับจะเกิดขึ้นแบบไหนก็ตามเนี่ย คุณมีที่ทางที่คุณจะไปเสมอ มีคนคอยดูแล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางในขณะที่เขาเนี่ย เขาละ ละเลยหลงลืมเรื่องพวกนี้ไป นึกว่าตัวเองเก่ง นึกว่าตัวเองแน่ ไม่ฟังใคร มีอีโก้เยอะ กลายเป็นว่าตอนเนี้ย เขาก็โดดเดี่ยวของเขาไป ใช้ชีวิตไอ้ที่คิดว่าตัวเองเก่งก็เก่งแบบเงาเงางอยงอยไป แต่ตัวคุณก็เฉิดฉาย มีความมั่นคง มีความสุขขึ้น อันนี้แหละก็จะเป็นกระจกที่เขาสะท้อนกลับมาว่าตกลง อะไร คือสิ่งที่เขา มองเห็นจริงๆอะอะไรคือคุณค่าของชีวิต และวิธีที่เขาจะจัดการดูแลกับคนอื่นในชีวิตอะเขาควรทำอย่างไร ถ้ายังดื้อมากอะ เหมือนก็ต้องปล่อยเขาไปเหมือนกันเนาะ ตัวคุณก็คงไม่คิดที่จะไปปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปอะไรเขาแล้วแหละ เอาเข้าจริงๆเรามองว่าคุณมีความสุขมากนะ มีชีวิตที่ดีมากในการหลุดออกจากคนคนนี้จากเหตุการณ์นี้ คุณน่าจะมีความสุขมากพอชนิดที่ว่าคุณอโหสิให้กับคนคนนี้ได้แล้วด้วยซ้ำ ในขณะที่เขายังคงวนเวียนเวียนวนคิดถึงเรื่องคุณ หมกมุ่นบ้างเป็นบางครั้งโกรธเคือง คือแบบยังอยู่ในหลุมดำของตัวเองที่ตัวเองเป็นคนขุดไว้นะ ไม่ได้ใครเลย ตัวเขาเองนั่นแหละเป็นคนเริ่ม เป็นคนสร้าง แล้วก็เป็นคนจบมันด้วยตัวเอง ก็เป็นเรื่องน่าเศร้า แต่ก็หวังว่าเขาอาจจะได้เจอกับแสงสว่างอะไรบางอย่าง หรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ย ถ้า ถ้าคุณจะฝากอะไรบางอย่างในหัวจิตหัวใจของเขาอะก็คงเป็นร่องรอยของความรักดีๆที่ครั้งหนึ่งในชีวิตของเขาเคยได้เคยมีนะ เพียงแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะรักษามันไว้เช่นไร หรือรักษาไว้ไม่เป็นเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย